พิเศษธนอีกแล้วที่เดิมกลับไปเริ่มที่แดน5ไปแดน4
พิเศษธนอีกแล้วอีกรอบหนึ่ง ปีอะไรฮะรอบนี้
รอบนี้ผมเข้าไปรอบแรก42 43 44 45ปล่อย
ครับ
46มาแล้ว
อืม
เข้ามาอีกที46ปุ๊บเข้ามาก็เป็นไปตามขั้นตอนไปแดน5ย้ายแดน
อืม
4อันนี้เราอยู่มาแล้วมันไม่ต้องอะไรมากแล้วเรารู้มันเป็นยังไงท่านี้มีรายชื่อย้ายเรือนจำท่านี้มันเป็นมิติใหม่อีกแล้ว
ครับ อืม แสดงว่าเราตัดสินแล้วถูกไหมตัดสินมา6 ปีครับ
ตัดสินแล้วอะไรแล้วใช่ เราคิดว่าเราเคยติดมาแล้วคุกปิดประตูชัยเป็นอย่างนี้ธัญญาจะเป็นยังไงอะไรก็คิดแต่อย่างนั้นแต่ครั้งนี้มันไปเรือนจำเปิดซึ่งมันเป็นตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนว่าเขาระบายนักโทษ
อืม
จากพิเศษทนระบายเยอะมากนะ
ครับ
ไปแถบเขต7เนี่ยแล้วเท่าที่ทราบนะมีปัญหาทุกคุกเมื่อดันฝั่งธนเสมือนเป็นสินค้าโอท็อปออกไป ขายดีทุกที่เลย
ขายดีทุกที่
มีแต่คนอยากจะชิมทุกที่ ด้วยสไตล์นะแต่ฝั่งธนเนี่ยมันจะมีสไตล์ของมันผมบอกว่าฝั่งธนเนี่ยเป็นโลโก้ที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีพอเรา